สบายดีทุกคน มื้อนี้แบบใหม่มาอีกพี่เนาะ แปดแบบมื้อนี้ แบบที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆแบบ เจบอกรีวิวเลย จุดค้านเขารีวิวพี่น้องแบบไล่ขนาด มื้อนี้ สบายเบิ่ง ในงานนอก มีทั้งนอกมีทั้งจีน มีทั้งไทยมื้อนี้ ส่วนคนรีวิวลาว อันนี้มันจะเป็นแขนสั้น ได้สบายตัวนี้ เห็นบ่ แขนเขาเจ้าเฮ็ดงาม แฟชั่น บ่จำเป็นต้องปีนขึ้นเพราะว่าเขาจะปีนให้ละ งานยิงงานยิงงานผู้หญิง เดี๋ยวสิมาลองเลย สุดตัวนี้ใช่อันนี้สบายอันนี้เย็น เป็นผ้ายืด คือเดียวกับสายไหมนะสายไหมก็พอดีเข้าอันนี้ก็เป็นอันนั้นเลย เป็นแบบมันเลย นี่ชิใส่ประมาณนี้ แบบก็ไล่คักไปน้อย ได้แต่ได้แต่เป็นนายแบบบ่ได้ใส่จักตัว เพราะงานผู้หญิงบ่แม่นงานผู้ชาย ตัวนี้ถือว่าใส่สบายนะ ผ้ามันยืดมึงดูนี่ ต้องได้ลองทุกตัวพี่น้องเลย แบบเข้ามาต้องได้ ทดสอบ ลองตัวใดต้อง ต้องได้ เก็บไว้เพราะยันลง ไหล มันจะสิห่อมาเป็นแบบนี้เนาะแต่ละแบบ ตัวนี้งานนอกกัน งานฝรั่ง มันจะมีช่องโต ที่คือการแตก มันมีคอนี้ สิ่งแตกต่างมาคอสั้น คอสั้นกับคอยาว นี่ ตัวนี้จะเป็นคอยาวตัวนี้ สิลองสิลองคอยาวบ้างก่อน ใช้ได้เนาะอันนี้ ใช้ได้ เจ้าคือเพื่อนใช้มาจะเห็น ทางหน้าทางล่างทางใดบัด นี่ ผ้าเป็นผ้าร่องผ้าร่องจะเป็นผ้ายืด อ๋อ โอ้ อืม งานฝรั่งนะ เป็นแบบนี้ ทีนี้สามารถดึงเข้ามาปิดหน้าได้ ถ้าบ่อยากปิดก็ลงมาแบบนี้ก็ได้ เขาออกแบบดีนะออกแบบคักนะ ประมาณนี้ หัดหุ่น วันนี้นึงก็หัดหุ่น ถ้าเวลา ออกไปนอกแล้วมันอากาศมันเย็นก็เอาขึ้นไม่ได้ อากาศเย็นหรือว่ามันร้อนอะขึ้นให้แบบนี้ก็ได้ขึ้นพาปิดปิดหน้าก็ได้ ปิดหมดก็ได้นะ นี่เขาออกแบบมาแบบนี้ ดีนะ ผ้ายืดใส่สบาย แบบเรียบรู้ เรียบรู้ดูแพง ตัวนี้สิ คักเนาะ พอดีเลย ใส่ได้ยิงใส่ได้ใส่ใส่ดีตัวนี้นะ แต่ใส่โดนบ่ได้มันฮอต นี่สิมาลองแบบคอสั้น ผ้าผ้ามันดี ผ้ายืด มาแบบคอสั้นอันนี้ น่าสิไซส์ S มั้งนี่ ไซส์ S บ่ไซส์ M ตัวนี้น้อยน้อยกว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย ตัวเมื่อกี้นี้ใหญ่กว่า อันนี้ตัวน้อยอันนี้คอสั้น มาลองกันคอสั้นมันเป็นยังไง คอสั้นจะออกมาแบบนี้ คล้ายๆคือกันนะตั้งกันให้แค่คอ ตั้งให้คอนี่คอมันสั้นลง ดูสบายนะ โบ เอ็ม กับโบ เอส กับ เอ็ม นั่นแหละไซส์นี่ มันเป็นผ้ายืดเนาะเลยใส่ได้ มันเป็นผ้ายืด ผ้ามันงามมึงเลย สีผ้ามันลายผ้ามันผ้าเป็นผ้าร่อง หลังประมาณนี้นะ ไซส์ M นี่เลยไซส์ M ตัวนี้ ดีนะ เหมาะเลย ใส่สบาย บ่ได้ หันปานนะ หัดหุ่นเนาะ ใส่มันแล้วต้องได้เก็บ กลัวลงกลัวลง แบบมันลายแหง อีกหากระสอบหกกระสอบอยู่ในบ้านพอ แบบมัน ทำบ่ได้ ไล่ๆกับค้านรีวิวได้นะ รีวิวไล่ก็เมื่อย มันไล่ อันนี้งานจีนนี่ ฝรั่งแล้วไปละ เหลือแต่จีนมานี่ จีนที่เป็นนี่เชียนยาวนะกี่เผา ชุดตุ๊ดจีนตุ๊ดจีน พอเอามวย <coughs> เมื่อก่อนรีวิวไปแต่ก่อนมันมีสีแดง สีแดงสี สีบัว ตัวนี้เป็นผ้าหน้าอันนี้ ผ้าบนเว็บ เป็นผ้าบนเว็บ ผ้านั่งใกล้บางคนเขาเอิ้นผ้านั่งใกล้ อันนี้คือมีซิปลัง มีซิปลัง เป็นแบบสไตล์ ชุดคลุม คลุมกระโปรง คลุมก็ได้กระโปรงก็ได้ แนะนำให้ใช้แต่เฉพาะยามหนาวเด้อแบบนี้เด้อ แต่ยามร้อนบ่ได้ดอกพี่น้อง ใส่ชาวออฟฟิศหรือใส่ได้อยู่ เขาอยู่ให้โอเค นี่มันเป็นชุดใหญ่ โอ้ มันสิเป็นชุดใหญ่ นี่ขึ้นมามันสิเป็นสายนี้ ชุดใหญ่นี่ เพราะว่า งานเจ้าของตัวนี้มันนั่นนะ ไซส์ L ไซส์ M เขาเจ้าซ้ำเลยกับไซส์ เอ็กซ์ แอล เฮา ไซส์คนอ้วนนะไซส์คนใหญ่ หรือว่าแบบ คนระดับ หกสิบโลลงมานี่แหละ ภูมิใจขนาดเลยเนี่ยเขาฮานเขาเจ้า มีแต่ตัวใหญ่นุ่งบ่ได้ เก็บนี่ผ่านไป ตัวนี้ คักแต่ผ้ามันผ้ามันดีผ้ามันหนา เหมาะกับการใส่อยู่อากาศหนาว นี่งานไทยแล้วบัดนี้ เอามางานไทย ใช้เอ็ม งานไทยนะ เหมาะเลยสาวๆ เป็น เป็นตะไคร่ เป็นตะไคร่นี่แขนยาว ส่วนนี้ที่เป็น ผ้ายืดผ้าเดยอน นะเดี๋ยวให้เป็นแบบให้บัดนี้ ทางใดทางหน้าทางหลัง ใส่ไฮโซเขาใส่นะ เซ็กซี่แห้ง ไฮโซใส่ แบบนี้ มีให้อีกนะ เนี่ยขาย อันนี้เป็นตะไคร่เย็นดีนะพี่นะ บ่ต้องยันอันนั้นก็ได้ ลมพัดดี เหมาะกับการใส่ไปเกี่ยวเขา เขาบ้านเฮา ออกมาแบบนี้นะ โอ้บนนุ่งดีกว่าได้เสือแบบนี้ ทำไมเฮาวะเนาะเฮาผู้บ่มักเฮาผู้บ่ อันนั้นก็อันนี้มันงามเนาะอันนี้งาน งานนะ งานแฟชั่น อันนี้มันงานแฟชั่นงามตัวนี้นะ เหมาะเลย ผู้สาวใส่ ผู้สาวใส่เซ็กซี่เลย ส่วนเฮาใส่ก็คือบ้านี่แหละเนาะ มัดไว้ มาแบบนี้นี่อันนี้ก็สิเป็นตะข่ายคือกัน เป็นแขนสั้นนะ คนละตะข่ายได้นี่ตัวนี้ตะข่ายตะข่ายใหญ่ตัวนี้ เป็นแขนสั้นกับผ้าเดียวกันนะ นี่จะออกมา เป็นแขนสั้น เป็นผ้ายืด สมัครใส่แฟชั่นมันก็ใส่ผ้ายืดนะเพราะว่า เพราะว่ามัน คนอ้วบคนนั้นใส่มันใส่ได้ มันยืดได้เนาะ เย็นเนาะ ใส่นี่ไปบ่จำเป็นต้องแต่งตัวไล่กันนะเพราะมันเซ็กซี่มันดูดีอยู่ นี่ชิ ตะข่ายมันสินุ่มๆมันบ่แข็ง มันนุ่มๆมันบ่แข็งคือตัวนั้นตัวแขนยาวนี่มันแข็งตัวนี้มันเป็นตะข่ายน้อย ตัวนี้ยิงใช้ก็ได้ซ้ายใช้ก็ดีนะ แต่ว่ากาใส่บ่ส่ำนั้นนะใส่ ดีนี่ฮะ อันนี้ราคาคนไทยนะราคาบ่แพงปานใดดอกตัวนี้ แต่เฮ็ดยาก ตัดยากพี่น้องเอ้ย นี่ของแท้นี่แฟชั่นอีกพี่น้องเอ้ยนี่งานผ้ามุ้งเขาเอิ้น ผ้ามุ้งอันนี้ฮะ ซองซอสหมดเลย อันนี้เขาจะใช้ซับใน ใช้ซับในครั้งนี้ กับบ่เทิงกับอันนั้นเนาะ บ่เทิงกับอันนั้นมันเซ็กซี่บ่เทิงกับโป๊กับอันนั้นแฮงอันนี้มันเซ็กซี่นะ ใส่แฟชั่นเขาเจ้าฮู้ดี อันนี้ใส่ได้เนาะ ใส่ เอ็ม เป็นแขนยาวนะเป็นผ้ามุ้ง นี่เลย ตัวนี้ฮะไฮโซเลยพี่น้อง แฟชั่นแท้ตัวนี้ฮะ กับไฮโซเขาใส่ งาน มันผู้เขาเจ้าใส่นะมันเขาเจ้าก็สูงกว่าในเฮาเนี่ย หุ่นใหญ่อีกแต่งามเลย อันนี้ชิด โอ้คักพี่น้องเอ้ย งานเซ็กซี่เนี่ยมันมีซับในอีกซับในทางไหนอีกมันบ่ได้ มานั้น งานแฟชั่น งานไฮโซ สาวใส่งามขนาดไหน บ่จำเป็นต้องแต่งตัวร้ายนี่ก็ได้ ลูกใส่ดูดีเลยนะ เซ็กซี่แฮงได้ปะ เวลาเอาฮื้อขึ้นมาสิเป็นแบบนี้ สองชั้น มีซับในซับในเข้ามันจะเป็นสองชั้นนะ เวลาซักพี่น้อยมันดีดีครับซักแป๊บเดียว ซักแบบ ถ้าบ่ฮอดสิบนาทีฮะรุ่นนี้นะ เพื่อกันน้ำซะบ่จักนี่ น้ำเตะต้องบ่ได้เลยบ่จักนี่ โอ้กันน้ำแท้พี่น้องเอ้ย อันนี้กันน้ำ เพราะมันเป็นผ้าแบบผ้าคันห่มมันนะผ้าผ้าล้มผ้านะเออ ซับในมึนๆโอ้กันน้ำเนาะดีแฮงตัวนี้ แต่ เฮ็ดยากนะพี่น้องนะ ฝากทางคนที่มัก ต่อซื้อเครื่องซื้อเสื้อผ้านะมักต่อราคาต่อรองราคานั่นนะ อยากให้เจ้าได้มาเบิ่งอยู่บ่อนผลิต มันยากขนาดผ้านี่นะ เพิ่นว่าขายเท่าใดแต่ซื้อรถบ่ต้องต่อเด้อ บ่ต้องต่อราคา มันเฮ็ดยากเสื้อแบบนี้เสื้อแฟชั่น มาพี่น้อง อันนี้แฮงเต็กโคตรเฟชั่นเลยพี่น้อง โคเมเฟชั่น ว้าโธ่ ช่องช็อตเลย ป้ามันใส่ในใดเนาะบัดนี้ ใส่เอ็ม ป้าโธ่ จักบาทเนาะนี่ ป้า โธ่ มันไง อืม ยามไปงานที่เนาะ คนเบิ่งกันทั้งงานแล้วแบบนี้ นี่นี่เห็นบ่ โอ้หาขวบหน้าบ่มีเลย เย็นพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่แบบนี้ บ่ใส่ดีกว่านะบ่เขาเจ้าใส่ก็จะใส่เสื้อในเนาะใส่หัดอก ใส่โคก ใส่โคกแล้วมันก็สิงามเนาะ มาเดี๋ยวนี่สิไปอ่ะ เอาโคกมาใส่แล้วสิใส่ให้เบิ่ง นะเดี๋ยวเอาโคกก่อน อยู่แถวนี้ล่ะ นี่เลยโกอก อันนี้โกอก ใส่โกอกเลยใส่ให้เบิ่ง มันคงแท้ซั่นเด้ มีโกอกอ่ะ ใส่แล้ว โอ้ใส่ในบัดนี้ นี่มันเป็นแบบนี้ เอาใส่โกอก มันก็สิประมาณนี้นะถ้าเขาเจ้าใส่มันก็ต้องแบบนี้นะ ตอนนี้โกอกใส่แบบนี้ เซ็กซี่ไปในตัวป้อ ใส่ไปงาน เฟียวอยู่คนเดียวเลยนะ โคตรเท่เลย ตัวตึงแล้วนะถ้าออกงาน มันก็สิประมาณนี้นะสุดนี้เขาเจ้าใส่ไปใส่ซื้อไปใส่กับอันนี้ ก็เอิก ก็เอิกนี่ก็ก็เอิกนี่ก็งาม เป็นผ้ายืดนะ ก็เอิกแบบสั้นก็มีนะสั้นกว่านี้ก็มีอีก ก็ประมาณนี้ ก็จะพอเอิก อันนี้ยาวหน่อยนึงอันนี้ตัวนี้ประมาณกลางเดี๋ยวจะมีอีกตัวนึงอีกตัวตัวยาวอีกตัวนึง มาตัวนี้ก็ คล้ายคล้ายๆแบบเดียวกันแต่คนละสี ตัวนี้เป็นสีเขียวพี่น้อง โอ้ยังงาม ยังโหดเข้าไปอีกเนาะ ไข่นี่ ใส่ได้ถึงร้อยโลเนาะเอ้ย คนใช้ร้อยโลก็ใส่ได้มันเป็นตะข่ายยืด ประมาณนี้นะชุดใหญ่นี่ เป็นชุดคลุมเลยก็ได้ ใส่ประมาณนี้ ผู้หญิงใช้งาม อันนั้นอันนี้มันของผู้หญิงอยู่แล้ว เขาจะออกแบบมาให้ผู้หญิง ใส่ไฮโซว่าใส่ ผมว่าไฮโซแล้วใส่แล้วก็โซหมดเลยละ โซหมดห้างเลยนะเนี่ย หมดห้างไก่ ต้องใส่มันต้องใส่โกอกน้ำ ถ้าใส่โกอกแบบนี้งาม สไตล์นี้นะ ใส่เกี่ยวเข้า เตือนแฟชั่นพวกนี้ ออกแบบนี้เนาะตัวนี้มันสียาวยาวกว่าตัวนั้น ตัวดำเมื่อกี้นี้บ่ยาวปานนี้นะ อันนี้ยาวนี่ ใส่ ใส่ใส่กางเกงใส่เล็กกิ้งแล้วก็ ใส่ฮัดโอ๊กแล้วก็ออกได้แล้วนะออกงานได้เลย ต้องใส่เล็กกิ้งอะ เล็กกิ้งก็มีแต่ เจนั่นพอ ประมาณประมาณนี้เนาะ หลายหน่อย โอ้ จะไหนขัดละ ก็ประมาณนี้เนาะก็อก ชี้จ้ำโกก็ได้ เหมาะกับสาวๆ เฮาเลยอดเลยเฮา เฮาบ่มีผู้สาวเฮาเลยบ่ได้ บ่มีโอกาสไปให้ให้นะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้พี่เนาะ เดี๋ยวสิรีวิวใหม่รอบหน้า คลิปนี้พอแล้วส่ำนี้ละบ๊ายบาย